ในหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาฏวชิรพัทธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดการแข่งขันกรีฑาเยาวชน มฤคทายวันเจ้าลมกรด ครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาฏวชิรพัทธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดการแข่งขันกรีฑาเยาวชน มฤคทายวันเจ้าลมกรด ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬาราชนิเวศกรีฑาสถาน กองกำกับการหนึ่งกองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี